ในเมื่อคนข้างหลัง มีผลนะมีผลที่จะได้รับทำไมเราไม่ทำเราไม่สร้าง ถูกไหมผมก็เลยสร้าง เพื่อให้คนข้างหลังสบาย
เราสอนลูกทีมเรานะคะแล้วไปดูลูกทีมเราสอนหลานอีกท่านจะสบายนะคะ
คุณสมยศ คุณทำได้ พวกเราทำได้ เย้
คนที่ใช้เวลาอยู่กับเครื่องมือนะครับ ถ้าใจเปิดทุกอย่างจะตามมาขอบคุณครับใจ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ที่เราขยันเนี่ยเราขยันทุกอย่างเราเพื่อมีกินมีใช้ไปวันๆแต่คนอื่นรวยนะ เราไม่มีทางรวยหรอกตั้งต้นชีวิตไม่ได้หรอกมีวิธีเดียวที่จะตั้งต้นชีวิตได้คือทำธุรกิจของตัวเองศรีกรุงถือเป็นธุรกิจของตัวเองได้ครับ
แต่ความสุขที่มันมีทุกวันทุกวันเนี่ย ผมว่าอันนี้คือความสุขที่ยั่งยืน การได้พาเนี่ยแม่ไปออกกำลังกายลูกไปออกกำลังกายด้วยกันไปตีกอล์ฟกับลูกอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้ มันคือของแท้ความสุขของแท้นะครับสุขได้ทุกวัน ซึ่งจริงๆสิ่งที่ได้มาเกิดจากการทำศรีกรุงอย่างเดียวเลย
อยากสำเร็จจำไว้ใจต้องสู้ ต้องเรียนรู้ลงมือทำสม่ำเสมอ อยากสำเร็จอย่าแค่ฝันนอนละเมอ หยุดเพ้อเจ้อแล้วรีบลุกขึ้นมาทำสวัสดีครับ เรียน